Let's go. Here we go again. โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ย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  เชียเชียเชียเอ็กเลฟรีเฮ้ยเฮ้ย โอ้เน็ตเน็ตเน็ตโอ้ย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 เป็นไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ อะไรเนี่ยเฮ้ย ไม่น้อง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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปกติไม่ขนาดนี้ปกติไม่ขนาดนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่าไม่ใช่ว่าแปลกๆครับนึงนะ ปกติไม่ขนาดนี้จำได้ปกติไม่ขนาดนี้ ช้างก็ไม่ได้ปรับขนาดนั้นนะเว้ย เดี๋ยวช้างไม่ได้ปรับอะไรขนาดนั้นเลย ช้างปรับนิดเดียวเองเดี๋ยว ใช่ เลย แหลกแบบนี้เลย เซิร์ฟนี้เซิร์ฟเดียว ทำฉันเกินพอ ฮะ อะไรอ่ะ ว่า แปลกๆอ๋อ นี่ บ้านนี้เหรอ โอ้ โอ้ ตัวเล็กวิ่งโคตรไวเลย เหี้ยอะไรเข้าไปเหี้ยอะไร LST
แต่ อาจารย์ลิส
อืม
คือ ตอนที่ข้ายืนเฝ้าร้านน่ะ ข้าแค่กังวลว่าเผื่อจะมีลูกค้ามาแล้วตอนนี้ท่านไม่อยู่ แล้วข้าเปิดดูของมันไม่มีอะไรเลย
อืม
ท่านพอจะแบบ
ของไม่อยู่
เอาของบางส่วนวางไว้ข้างหลังได้ไหมเผื่อข้าแบบยืนเฝ้าร้านให้อะตอนที่ท่านไม่อยู่ ข้าจะได้เอาของให้ได้
อืมไม่เป็นไรอะ ข้ายังไม่ไว้วางใจเจ้าพอขนาดนั้น
ข้าแค่ไม่มีอะไรทำอะ
ปวดหัวอีกแล้วอะ
จะให้ข้าไปหมกตัวอยู่แต่ห้องใต้บันไดมันก็
แค่ไม่
น่าเบื่อ
ไม่อยากรู้จัง ก็ไม่เห็นหน้าเจ้าเลยอะอืม
อะไรนะขอรับ
มาจากไหนเลย
หึ อันใดนะขอรับ
เจ้ามาจากไหนเลยข้าไม่เห็นหน้าเจ้าเลย ไม่สิข้าไม่เคยเห็นหน้าเจ้าด้วยซ้ำ
พอดีข้าเพิ่งมานะครับข้าเป็นทหารรับจ้างเนี่ย
งั้นเหรอ
เหมือนว่าคนที่ชื่อว่าศาสตราเป็นชื่อว่าโลแกนนะครับเหมือนว่าจะเป็นศาสตราจารย์ที่นี่เขาจ้างให้ข้ามาเนี่ย
ทำไมเจ้าไม่เห็นเคยรู้เลยฮะ
อืม
อันใดหรือขอรับ
เจ้าเห็น เป็น
เออไม่เคยแล้วข้าก็ไม่รู้ด้วยว่า อาจารย์โลแกนรับทหารรับจ้างมาด้วย
มัน
นั่นสิ
มันเป็นเอกสารนะครับเผื่อตอนที่นางไม่อยู่เนี่ย
ใช่ไหม
ท่านเป็นโรคจิตหรือครับ
ท่านอาจารย์ลิศท่านอาจารย์ลิศนี่ยังปกติใช่ไหม
อะไรเหรอ กินเหมือนคุณอะ <coughs> กินจะนี่คุณมากเลย
รู้อีกสักทีไหม ไอ้แก้เนี่ย
ข้าว่า มันอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะท่านอาจจะต้องทำให้กลับมาเป็นปกติ
กินจะนี่คุณมากเลยอะ กินคุณมากเลยอะ
เขาว่าท่านเป็นโรคจิตเหรอ
ทำหรือหมาเลย
พอดีเหมือนนายจ้าง โลแกนเห็นนางบอกว่าที่นี่มีร้านค้าเนี่ย
ใช่ใช่ ทางนู้นน่ะ
อ๋อ ข้าแวะไปก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย
อืม
เหมือนไม่เจอใครเท่าไหร่เนี่ย
เอาข้าอยู่นี่ไง
อ๋อ พอดีนาง พอดีนางบอกว่าที่นี่เหมือนเอาชิ้นส่วน monster มาได้เนี่ย
ใช่
ข้าก็เลยไปแวะลงมานิดหน่อยอะข้าได้มานิดหนึ่ง
โอ้โห
ท่านอาจารย์ยังด่าใช่ไหมเนี่ย
นิดนึง
ใช่
นิดนึง นี่คือนิดเดียวของเจ้าเหรอ
อ่าขอรับตอนแรกคาดว่ากะว่าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำ
โอ้ย โอ้ย
ถ้าว่าปกติหรือเปล่าอะ
ปกติ
หึ ก็เป็นยานอนหลับเนี่ยเจ้าลองเอาติดตัวมาเถอะแม่
เมื่อกี้อะไร แปลกตาดีนะ
ยานอนหลับเนี่ย เอาไป เผื่อเจ้าเอาไปใช้ก็ได้นะมันเป็นยานอนหลับเอาข้าขอโทษนะ
โอ้โห โอ้โห ดำสนิท
มันเป็นยานอนหลับเนี่ยเป็นชนิดแบบปลาอัดเข้าเลยเนี่ย
อืม
อ่ะ อันนี้อืม เป็นของเจ้า
เอา
1,900 เหรียญทอง
เอาเป็นว่า เมื่อไหร่ข้าจะได้ตัดเมื่อไหร่ข้าจะได้แว่นของท่าน
โอ้ข้าขอโทษนะ
สวัสดีนะแม่เจ้าไม่คุ้นเลย
เจ้า ข้าขอโทษนะ เจ้า
เด็กใหม่เหรอ
อยู่ในดันเจี้ยน
ท่านพูดถึงอะไร
กี่วันเนี่ยได้มาขนาดนี้อะ
ข้าไปลง
เจ้าพูดถึงอะไรอะ
ข้าไปลงตอนหลังจากที่ท่านปฐมนิเทศเสร็จเนี่ย
ไม่มีอะไร
อืม ดูจอ
เจ้าไป
เดี๋ยว
ทดลองยากับข้าหน่อยเถอะถ้าอยากลองยาใหม่ๆข้า
ไม่เป็นไรข้าต้องไปร้านค้าข้า
ลองดูสักหน่อย
ต้องไปร้านค้า ไว้ข้าไม่อยู่ร้านค้า
เจ้าไปนะคะเหรอ
ใช
ไป่ไหนน่ะ
ข้าจะไปตัดแว่น
ก็มานี่หน่อย
ข้าจะไปตัดแว่น
แต่แว่นอะไรแล้วแว่นคืออะไรเหรอข้าไม่เข้าใจ เจ้ามานี่หน่อยสิ
แค่ท่านมาร้านค้าท่านก็รู้เองแหละ
ข้านึกสูตรยาใหม่ๆออกแล้วน่ะเจ้า มาทดลองยากับข้าหน่อยสิ
อืม
ดิดิมานี่
อะไรอะ นี่เจ้าก็สนใจเรื่องยาของข้าใช่ไหมลิสได้เจ้ามากับข้า
นั่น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 ท่าน
เอามานี่
หัวม่วงหรือเปล่าท่าน
มานี่มานี่มานี่
นั่นน่ะ
ดิดิมาข้า มายืนคุยข้านิ่งๆสิ
อะไร
นิ่งๆเก่งมาก เจ้า อย่าเพิ่งแย่งลูกค้าเข้าไป
ฮะ
เออนะ
ลูกค้าใครเลย
เอ้าเขาไม่ใช่นักเรียนเหรอวะ เขาไม่ใช่นักเรียนใหม่เหรอวะเขาไม่ใช่
ตอนนี้
เด็กใหม่เหรอวะ
อันนี้เขา อันนี้เขา ฮะ จะพูดอะไรนะ
เขาไม่ใช่เด็กใหม่เหรอวะ ข้านึกว่าเขาเป็นเด็กใหม่นะเนี่ยข้าจะมาเขาทดลองยาหน่อยอ่ะ
อ่า
ข้าขอยืมตัว
ไอ้
ให้ข้าช่วยไหมหน่อย
เขานะ
นี่
นี่
ให้ข้าช่วยไหมหน่อยข้ามีวิธีนะ เอาไปติดตัวหน่อยก็ได้นะท่านมันเป็นยานอนหลับเนี่ย
มีอะไรนะ
เอ๊ะ
มันเป็นสูตรพิเศษที่ข้าคิดค้นขึ้นมาเนี่ยระหว่างที่ข้าไป
ยาอะไร
ทำงานอยู่มันเป็นชนิดแบบปลาปุ๊บคือหลับเลย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
เจ็บไหมเนี่ย
อ่า นิดนิดหน่อยนะนิดหน่อย
โอ้ย
ไม่เป็นไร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 ท่านไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าตัดออกเดี๋ยวข้าตัดออกไม่มีใครเห็นแน่นอนเดี๋ยวข้าตัดออก
โอ้ย เอา เอาคืออะไรเนี่ย
มันเป็นเวทข้านะมันเป็นเวทบันทึกข้อมูลนะแบบเราแบบเดี๋ยวข้าตัดออกให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าตัดออกให้
อ๋อ อืมอืมอืม เธอไปไหน มานี่สิ
ก็ต้องไปร้านค้าท่านก็รู้
ร้านค้าเธอไปร้านค้าตอนไหนอะ
โอเคเขาจะ คุณบอกยังไม่เนี่ย
ข้าเหมือนว่าท่านต้องดูแลเพื่อนท่าน นะตรงนู้นน่ะ
ใช่
จำได้สิ
อย่าพาเข้าไปเข้าไป
ก็กินยามาแล้วนี่นะ
อ้อ
อืม
ยานั้นฟรีนะท่านเผื่อไว้ใช้ได้
โอเค โอ้ย ไปแอบ
What the hell โอ้ยรวยเว้ยรวยรวยรวย รวยเว้ยรวย รวยเว้ยรวยเว้ย รวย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  รวยโยรวยโยรวยโย กำลังเห็นส้มส้มมาเลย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  ไม่มีใครแบบ คือแบบเล็กๆน้อยๆแบบให้แบบ เข้าไปสิงอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าไปส่องเงี้ยไม่มีเหรอโอ้อะไรวะ คือ ส่อง มีไหม ว้าวไม่มี เอือ เหมือนคนเขาอยู่กันเป็นกองอะ คนแบบเหลือน้อยนิด น้อยนิด แม่ง
ท่านคะ ท่านพาข้ากลับบ้านได้ไหม
ได้เลยนะ
แล้วจะพาข้ากลับไปไหน
ครับ ตรงไหนก็ได้นะ
โอ้โห
เดี๋ยวข้ารออยู่นี่
โอ้ โห
ข้าจะว่าข้าอยู่กับพ่อบ้านเป็นไงบ้าง
โอ้ What the hell
ข้าอยู่กับพ่อบ้านเป็นไงบ้าง
ฮะ อะไรหรือเปล่านะ เอ๊ะหรือเปิดไมค์ มีอะไรหรือเปล่านะ
เปล่านะไม่
หึ อะไรนะ
เปล่าข้าบอกว่าไม่มีอะไร
อ๋อ
ชีวิตนี่มันคือบ้าอะไรกันเนี่ย
รวยอยู่รวยอยู่กำไร2,500เว้ยกำไร2,500กำไร2,500เว้ยรวยเว้ยรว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 ย กูรวยแล้ว รวยแล้วเว้ยรวยแล้วเว้ย2,500เว้ยกำไรนะ500การลงทุน อุ้ยมันหอมหวานจริงกินกันเนี่ย ฟุดฟิตฟุดฟิตเลย ซื้อของกันเลย โอ้
เคยกินอาหารที่ข้าวปรุงหน่อยไหมอร่อยนะ
ฮะ
ข้าทำเองเลยนะ
ค่อนข้างเกรงใจอะ
กินหน่อยเถอะกินหน่อย
อาหารข้าเยอะแล้วอาหารข้าเยอะแล้ว
กินหน่อย จะชิมหน่อยก็ได้เผื่อมันไม่อร่อยอะ ถ้าอย่างนี้จะอร่อยหรือเปล่าไปชิมให้หน่อยสิ
ถ้าจะได้เป็นข้าใช่ไหม
เจ้า เจ้าลองถาม คุณชายกับเพื่อนเจ้าตรงนู้นสิ
ข้าไปกินไปแล้ว
นี่เด็กใหม่เจ้าไปชิมอาหารที่ข้าปรุงเลย
โดนไป ไปกินกันไหมท่าน
เออ ไม่เป็นไรท่านข้าได้ยินทุกอย่างมาหมดแล้วน่ะ
โอ้ยเลยอ่ะ คือเราไปเปิดเจ้าตัดเรื่องกับข้าดีกว่า
นะท่าน
อยากได้ทรงไหนเนี่ยทรงไหน ไม่ทรงไหน
ทำไมข้ามีอยู่สามทรง
ข้ามีวิธีเลือกนะ
แท้
เจ้าแค่เดินเข้าไปอย่างนี้ก็
ข้าอยาก
ข้ามีไอ้นี่ด้วยนะ
ข้าสูงไม่ถึงแล้วท่าน
ข้าอยากรู้อันนี้แว่นยี่ห้ออะไรอ่ะ
ข้ามี
โอ้โห
ข้าสูงไม่ถึง ข้าสูงได้แค่นี้
ไอ้แว่นนี่เท่าไหร่นะ ข้าซื้อแว่นนี้ไปนะ
อยากจะลองใส่
โอ้ นี่ นี่ท่านสูงกว่าข้าอีกแล้วเนี่ย โอ้
เออไป
เจ้าลองหยิบมาใส่ก็ได้เดี๋ยวข้าขอยืมใช้ความคิดดู
อะไรเจ้าอ่ะเจ้าให้อะไรข้าเนี่ย ของเจ้าเยอะเนาะ เจ้ามาจากไหนเนี่ย
ข้าทำเอง
อ่า
อืม
ข้าซื้อแว่นหน่อยสิ แว่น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  แล้วมันแปลว่าอะไรอ่ะ ไม่มันแปลว่าอะไร
เฮ้ย
เหมือนแม่ค้าไม่อยู่หรือเปล่าเนี่ย
เจ้าสนใจคุกกี้หน่อยไหม
ไม่เป็นไรนะพอดีข้าไม่กินของหวานขนาดนั้น
เนื้อล่ะ
หึ กินได้อะแต่ว่าข้ายังไม่ได้อยากกินขนาดนั้นนะ ข้าตอนนี้แบบถ้าใครอยากกินอะไรข้าตอนนี้ข้ารอเหล้าอ่ะข้าอยากกินเหล้าตอนเนี้ย
เจ้าอยู่ถึงห้องได้ข้าไป ดูที่
ข้าซื้อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าซื้อเองได้ <laughs> ข้าเกรงใจท่านหน่อยเดียว
สนใจยาหน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าไม่เห็นข้าไม่เห็นข้าไม่เห็น
ทำไมเจ้าต้องปฏิเสธข้าตลอดเลยข้าไม่เข้าใจเลยนะ
ไม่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 ข้าคุยกับไอ้คุณชายตรงนู้น
อ๋อ ข้าเจ้าพยายามเหมือนข้าเลยนะ หมายความว่าอย่างไงอะ
เจ้าลองคุยกับคุณชายเจ้าดิ
สงสัยข้าต้องคุยกับเจ้าสัก
เฮ้ย
อืม
เออ
เยอะ
ข้า
อะไรเจ้า ถ้าข้ากลับไปอีกรอบคราวนี้ข้าจะไม่ตัดแล้วนะ
ข้าน่ะ
เฉย เออนี่ไงแม่ค้ามาละ
ข้าน่ะ
เจ้าทำอะไรเจ้าเนี่ย
โอ้โห ทำไมร้านข้างหนู
ทำอะไร
ซื้อไปเนี่ย
กำลัง เลือกอยู่ระหว่าง เล่นตัวนี้กับตัวนี้นะ แค่กำลังเช็คอยู่ว่าข้าต้อง
เออ
เอาตัวไหนดี
น้องขอนั่นน้องว่ะ มีไปทั้งสองตัวก็ได้นะ
เอาเป็นว่าถ้าเอาตัวนี้นะครับ มันตัวเท่าไหร่นะท่านหมายถึงแบบตัวเนี้ย
โอเคนะ ตัวนี้เหรอ
ใช่เท่าไหร่ท่าน
150นะ150
150ได้
โอเค
ข้ารู้สึกว่าตัวซ้ายสุด มันดู มันทำให้ตาข้าดู ง่วง แต่ ท่านกำลังจะบอกว่าแว่นราคาแพงกว่าเครื่องดนตรีนั่นเหรอ
ก็มันมีลิ้นด้วยอะที่ ทำแบบ ถ้าว่างๆก็พาพี่เจ้ามาตัดด้วยก็ได้นะ
ฮะ อืมแต่ท่าน ข้าจะชวนคนมาเยอะข้าได้ เงินค่าชวนหรือเปล่า
ไม่เลยข้าจะบอกว่า ที่เจ้า ดู สายตาไม่ดีนะเออ
โทษ ข้าขอโทษนะ นู่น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 
ผมข้าว่าท่านควรที่จะดูอาจารย์ลิซท่าน เพราะว่า อาจารย์ข้าเป็นอีกแล้วนะ
เข้าเพื่อนเจ้าน่าจะนั่งน่าจะเริ่มแปลกๆนะแล้วเพื่อนเจ้าเนี่ย
อะไร
น่ะ
เป็นแบบ
ข้าไม่รู้เหมือนกันสงสัยตกบันได
เอ้ย
นั่นไงเขาลุกแล้วนะ
อะไรนะ
คราวนี้เป็นมาอีกแล้ว
เป็นอะไรเหรอข้าก็เป็นข้าไงข้าจะเป็นใครไปได้อีกล่ะ อย่าบอกนะ
โยข้าซื้อของหน่อย
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าขอซื้อของหน่อยนะ
นั่น แว่น
ข้าซื้อของหน่อยอ่า เอาอันนี้มาให้ข้าตัวได้ไอตัวอะไรที่มันไร้ขอบบนอะ แว่นอะ
ฮะ
แว่นไร้ขอบอันตัว
แว่น อ๋อ น่าจะแบบอะไรกัน
ฮะ
เจ้าเอาอะไรนะเจ้าเอาแว่นใช่ไหม
ใช่เนี่ยแล้วก็เหล้า
เอา โอ้ยแล้วมึง
แล้วก็รวมค่าเหล้าให้ข้าด้วย
ไม่พูด
ค่ะ
นี่อยู่เข้ากันเหรอ โอ้
อะไรนะ
เอา เอากี่แก้วเนี่ย
อ่า32
ฮะ
อะไร
เท่าไหร่นะ
32ค่าคอแข็งจะตาย
อะไร จำไม่ได้
ถ้าสมมติข้าเอาเหล้าที่ข้าซื้อไปให้นักเรียนข้าจะผิดหรือเปล่าเนี่ย
ได้เคยไหม
ไม่รู้สิ
32เลยเหรอ หือ รู้ไหมว่ามันไม่สแต็กกันเลย
อ้าวเหรอ